สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile กันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำนักเตะ ติด meta กัน ทุกตำแหน่ง คุ้มค่า เอ ไอ ดี ใช้งานได้ยาวนะครับ ตำแหน่งแรก เอส ที ตัวแรกก็จะเป็น ยู ซี นะครับ Manager Head to Head เล่นได้ทุกโหมด ยิงคมในเมนี ถ้าได้ขึ้นหน้าไปนะ หลุดไปคนเดียวนี่ นับแต้มรอเลย แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็น อาร์ ไนน์ เจ็บแต่จบ จะเป็นสองตัวนี้นะ ที่ผมให้ ส่วนปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู จีโนล่า จบ แล้วก็จะมี วารัสคีเดีย เล่นได้เหมือนกัน ก็ประธานเป้ ไวมาก แล้วก็จะเป็นอองลีนะครับ อืม ใช้ร่างนี้ก็ได้ ถูก เป็นสี่ตัวนี้นะที่ผมให้ คุ้มค่า เป็น เมสซี่ แล้วก็เจซินโญ่ เล่นยาว ที่นิยมกันเนี่ย work rate สูงสูง แล้วก็ซาร่า พลังแฝงเยอะ ไวเหมือนกัน จะเป็นสามตัวนี้นะที่ผมให้ อาร์ ดับเบิลยู ไม่ลืมไป แอล เอฟ ไม่มี เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไม่เอา ไอ ไม่เอา เอาหลักๆ ซี เอ็ม นี่ เปเล่ คุ้มๆเลย ซี นี้ราคาลง เดี๋ยวก็น่าจะขึ้น ห้าดาว กาก้า นี่ แล้วก็เป็นตัว ตัวนี้นี่เก่งมากนะ โซโคเตส เมเน ยิงไกล คม ตำแหน่งต่อไป เอ็ม นี่ แอล เอ็ม ถ้าเล่นข้างจบสุดก็จะจะเป็น เน็ตเวท ราคาไม่แรงมาก ลงละ ซี เอ็ม นัมเบอร์วันเลย คุณลิด พลังงาน ห้าดาว ถ้าสกิล สี่ดาว ซ้ายห้าขวาห้า เวิร์กเรทสูงสูง คุ้ม แล้วก็จะเป็น เดอะบอย ไกล คมมาก เวิร์กเรท อันนี้บุกสูง ถ้าเป็นรับก็ เบอร์ลิงแฮม นี่ก็ยิงไกลเหมือนกันนะ ตัว ซีท็อปก็เล่นได้ เก่งเหมือนกันครับตรงตัวนี้ นี่นะจะเป็นสี่ตัวที่ผมให้ ไม่รวม ที โอ ที เอส นะ อาร์ เอ็ม โอเบรานี่ วิ่งไว ริมเส้น บุกไปนี่ ยิงไกลเลี้ยงเร็วนี่ ซี ดี เอ็ม ตูเล่เลยครับ อืม ห้าดาว สี่ดาว นี่ตั้งรับสูง ยิงไกล ยิงบ่อยมาก ตัวนี้ผมเจอมานะ โดนมา คมด้วย คุ้มค่ามากตัวนี้ แล้วก็มาเตะ นี่ ห้าดาว ถ้าเน้นบุกก็เป็นนี่ มาเตอุส นี่ มีแรงฮึดระลอกสองนี่ จะไม่เหนื่อย ดีดเหมือนม้าเลย นี่ ถ้าเน้นรับก็ อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะ รับดีอยู่ จะเป็น สามตัวนี้ที่แนะนำนะ ต่อไป แอล บี นี่ โรเบโต คาร์ลอส เล่นได้นี่ วิ่งไว เวิร์กเรทสูงสูง แล้วก็ซัมบ้า เวิร์กเรทสูง นี่ เดวี่ เป็น วิ่งไวเหมือนกัน เลี้ยงเร็วด้วย จะเป็นสี่ตัวนี้นะ ดี นี่เลย มาดิน จบ เจ็บจบ ค่าพลังอย่างเงี้ย ลูซิโอ นี่ตั้งรับสูง แล้วก็จะเป็น อันได แล้วก็ ที่คนนิยมเล่นนะ แล้วก็ อาร์ บี คาร์ลอส โรเบโต เมเนเจอร์นี่เล่นดีมาก นี่ฟิมปอง วิ่งไว ซาเนติ เวิร์กเรทสูงสูง จะเป็นสามตัวนี้นะ ตำแหน่งท้ายเป็น จบสุดนี่ นาซา จบสุด ต่อมาปีเตอร์เช็ค เหนียวเหนียวเลย ลองมา ปีเตอร์ชไมเคิล แล้วก็อาริสัน นี่จะเป็นสี่ตัวนี้ จบภาษาเหนียวสุดๆ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ